ปัวปลาด้วยจ้ะพี่น้องปัวปลา อ้ายแซ่บ สดน้ำจ้ะ อืม
อืม
ไป ข่อยดีใจไม่ใหญ่นึงนะเอ้ย ตื่นขึ้นมาพอว่าว้ายอยู่หน้าบ้านที่บอกอีนึงทักไปแล้วว่าตอบอีนึงโอ๊ยว่าอยากบอกอีนี่เลย
ยั่วค่ะ ข้าวคั่วนะคะ น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนนะคะไม่ต้องหวานมาก
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนมือนี้เฮามาแบบเออยำบักนาวปัวปะปัวปลาแบบเออแซ่บน้ำลายแตกจ้า เออเบิ่ง บักนาวค่ะเก็บมาจากสวนค่ะ สวนเพื่อนด้วยค่ะบ่แม่นสวนเฮา ปัวปลาค่ะแซ่บนะคะ แซ่บโยแตกเลยค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกจ้ะน้ำลายแตก เออ วันนี้ก็มานาเล่นเออ เขากระทันถอกดอกเบิ้งโอ้ย เบิ้งเบิ้ง ค่ะความดำเนาะค่ะมันถอกอะไรจังได ค่ะมากินกันเลยค่ะโอ้ย สมปากค่ะสมปาก ซิมจ้ะซิม ปัวปลาด้วยจ้ะพี่น้องปัวปลา อ้ายแซ่บ สดน้ำจ้ะ พี่น้องเอ้ยไปหาเห็ดกินแล้วแซ่บค่ะแซ่บแน่ อยากรับนี่กินแล้วเว้ยช่วงจากวากเบิ่งอ่ะ อืม
อืม
ไป ครับ
เดี๋ยวซิมเบิ่งเดี๋ยวกำแน่ พี่อ่องเอ้ย
คนไทยก็อยากกินนะจ้ะ
น้ำลายแตกค่ะ
มีบักขามพอไหมจ้ะ
อืม
อืม ปัวปลาแห้งอ่ะ เฮ็ดเองแซ่บเองนะจ๊ะ
อืม
ถามว่าเปรี้ยวบางนาวขมบอลไม่ขมเลยจ้ะเอาไป หูกับเกียร์แต่มันเศร้าขมเอง <coughs> ถ้ามันขมกับอดเอาเด้อค่ะของแซ่บ ครับ อืม ไปแดกกับนัวนัวดอกพี่น้อง นัวน้ำผงชูรสเหรอ ครับพี่น้องเอ้ย ยุงไรพี่น้อง ครับ จ้ะยำบักนาวจ้ะ ส้มพี่น้อง ไปกินไม้เห็บแขว เปียกมะนาวบะขมจากหัวกับเกีย อายบัวปัง ส้ม ขี้จังไหนจังฉันอยากกินยำบังนาวบูพี่น้องเอ้ย มันนั่นแหมมันแบบจะนอนไรถูมันอยากนอนเนาะ <coughs> กินบังนาวเขากับซวงนี่ได้ล่ะ ไปบ้องเถอะพี่น้องเอ้ยว้ายคอยเรียกใจ คอยเรียกใจไม่ใหญ่นึงนะเอ้ย ตื่นขึ้นมาพอว่าว้ายอยู่หน้าบ้านคอยก็จักแบบเอ้ยเปิดประตูออกมา ขึ้นมาเห็นอย่างคอยร้องเพลงขึ้น จอกพอว่าอยู่หน้าบ้านโอ้ย คอยเลยเรียกใจเรา เออ ผมมีอย่างเฮ็ดติไม่ใหญ่เอ้ย แล้วก็นั่นล่ะโอ้ย หมู่ข่อยมาบ้านเนาะหมู่ข่อยคอกากทุกคนเนี่ยพี่พี่น้องเอ้ยแต่ละโตคอกากเขาคอกากแน่ เอ้ยบอกคอกากว่าเผือกเว่าพื้นคนอีซุ้มข่อยโอ้ย ไม่นั่นยางมาซุ้มข่อยก็เว่าพื้นคนอยู่เนาะสวัสดพ่อว่าอยู่กำแพงบ้านโอ้ย โอ้ยไม่ไงเอ้ย เว่าก็ให้พวกเรื่องไม่ไงนี่ เว่าไปหมู่ก็คิดเห็นหมู่ได้บัดนี้แต่ละโตกะ เออ อันโตกะอีหยังล่ะ อุ้ย เว่าขึ้นอ่ะ หมู่มันอยู่สิบสองคนน้องเราหอมันสิบสาม แต่ละคนก็เก่งเก่งดอกพี่น้องกูจะไปอยู่กับเขาได้จังไดบัว แล้วก็ เรียนยามเรียนกะ บ่อยากเว้าดอกเด้อบ่เคยเห็นงานเองว้ายทักไปเขาส่งมาให้เลยได้พี่น้องนี่ล่ะหมู่ดีจังซี่ล่ะ ทักไปปุ๊บเด้ออีใดบ่ทักให้คือบอกนะจ๊ะ เคยบอกอีหนึ่งทักไปแล้วบ่ตอบอีหนึ่งโอ๊ยบ่อยากบอกอีนี่เลย ทักไปบ่ตอบฉันแบบติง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 ทักไปบ่ตอบฉันแบบฉันไปถามคนอื่นมัน ซื้อทักไปมันตอบบ่ตอบเร็วเร็วดอกเอ้ามึงคือบ่ตอบกู กูเงืดอีหลีล่ะ ทักไปบ่ตอบเป็นชั่วโมงจะตอบกูคือ เออแต่อีนี่มันให้การบ้านดีอยู่แต่มันตอบมันให้การบ้านแต่มันตอบซ้ำ คือมันตอบแล้วโอ๊ย บอกไปกระยานนะอันนั้นเออศูนย์ มืออื่นกับเออ หมู่อื่นเขาก็แบบ ติงเกาหลีจ้าติงเกาหลีติงจีนอีนี่ติงไทยอยู่คนเดียว กูไปเขาก็ไผ่กูมีคนปรึกษาเรื่องแบบ ติงไทยกูเป็นสาววายคือแบบเออ กูก็ไผ่บ่ได้ มันติงจีนติงเกาหลีเขาบอกกันกู เขาเรื่องอย่างกัน อีนี่ก็งงน้ำเพลิน อีที่ว่ามันมาตอบแชทเอ้ยมันเพ้อ เอิ้นเขาว่าป๋าเหมิด ป๋าแดดดีอ้ายในแชทกลุ่มนะพี่น้อง เออทักมามีมูสองคนไม่เอิ้นมูสองคนว่าป๋าแดดดีป๋าไปไหนมามูสองคนนี้ว่าเอ้ยไม่ทักไปล้าหมดเขาในแชทส่วนตัวเพื่อทีนี้กันเนาะพี่น้องเอ้ย แต่มันเพ้อป่ะพี่น้อง คือมันกับผัวทิพย์โอ้ยนี่ยายก็ออกมาเป็นผัวเหมือน เพราะว่าแต่เขาเลยเจ้าของคือกันละโอ้ <laughs> ว่าไปยังสั้นละพี่น้องคือว่าพื้นเจ้าของนี่ล่ะ ว่าพื้นมูมันว่าเครียดดอกพี่น้อง มันเครียดกะเออ กะมันไม่ต้องเครียดดอกเดี๋ยวมึงเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ ฮู้ละไผ่อะ คนที่มาตอบแชทกับมึงก็ฮู้โตเจ้าของดีอะ ว่าอยากดอกเลยว่าซื้อสมัยอะ มันตอแหลซื้อไม่ได้ซื้อสมัยดอกบอกไอ้มูเขาเอิ้นว่าสมัย เอ้ย ซื้ออย่างมันซื้ออย่างไอ้ไม่อยากเบ้าดอกว่าซื้อบิว ไอ้ อีนี่หลอกคนซื้อง่าย ทาดไข่ร้านมันจะแสบเนาะ ไปส่งฟรีแล้วก็ส่งฟรีไป เขาก็สั่งน้ำมันสี่สิบสี่สิบบาท เออแสบอยู่ฟังซื้อน้ำปั่นเอ้ยเก็บค่าส่งอีหางบอกว่าส่งฟรี รู้กะเอ้ย หมูเนาะพี่น้องเห็นจังหมูคือกันสั่งกันสำเร็จกับมาหากันคือเก่าล่ะ หมูเนาะพี่น้องจังในหมูคือเก่า คนอื่นกะเออ เล่าเรื่องไผ่ล่ะจะมีสมัยตกสุด นางคือตัวตลกในกลุ่มแม่พี่น้อง ว่าตลกดอก <laughs> คนว่าอย่างเรื่องไปโยงนางเหมือนแบบว่าเรื่องอย่างอะมู่กันว่าหยอกกันจังซี่ล่ะแล้วมู่ที่เหลือก็โอ๊ยแบบ เออทับถมมันเตือ <laughs> เออตลกมู่จากกันล่ะพี่น้อง มู่ตัวไอ้เพิร์สุคนละผัวทิพย์จ้านี่ย้ายกันเป็นผัวไปเป็นผัวเหมือน ผัว แล้วก็เออ ฉันก็เออดูพี่น้องเรื่องของมูร้ายหลายเดี๋ยวมาเว่าสู่ฟังมือหน่ามือนี้กับซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยกดไลค์ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีจ้า ว่าไงหลังหรอกเด้อ <laughs> บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง